สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือเราเรียกว่าการเขียนโค้ดนั่นเองค่ะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นการสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการค่ะ การเขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานนั้นทำด้วยกันได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนผ่านเว็บไซต์ หรือว่าซอฟต์แวร์ หรือแม้กระทั่งการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูง ซึ่งการเขียนโปรแกรมนั้น ผู้เขียนโปรแกรมจะต้องคิด หรือว่ามีการเขียนอัลกอริทึมของโปรแกรมที่จะทำงานตามที่เราต้องการออกมา จากนั้นจึงจะใช้เครื่องมือต่างๆ มาช่วยในการเขียนโปรแกรมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำเว็บไซต์หรือว่าซอฟต์แวร์ที่เอาไว้สำหรับให้นักเรียนฝึกเขียนโปรแกรมได้ค่ะ เว็บไซต์แรกนะคะ code dot org เว็บไซต์นี้นะคะจะเหมาะตั้งแต่วัยอนุบาลจนถึงระดับมหาลัยนะคะ บุคคลทั่วไปก็สามารถเรียนได้ ถ้านักเรียนเข้าไปที่หมวดของนักเรียนนะคะ ก็จะมีเป็น mission เป็นบทเรียนต่างๆ นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ Scratch สามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ของ Scratch ได้โดยตรง หรือสามารถดาวน์โหลดติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เป็นลักษณะการเขียนเป็นบล็อกคำสั่งเหมือนกันค่ะ และเว็บไซต์สุดท้ายนะคะ Blockly Games อันนี้คุณครูแนะนำนะคะ เพราะว่าทำความเข้าใจง่ายมากๆเลยในการเขียนบล็อกคำสั่งนะคะ จะเป็นลักษณะด่านต่างๆ ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นค่ะ จากที่คุณครูได้แนะนำเว็บไซต์ในการเขียนโปรแกรมแล้วนะคะ หรือว่าการเขียนโค้ดแล้วคราวนี้เราลองมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะสามารถเขียนโค้ดได้อย่างไรนะคะ ด้วยกิจกรรม Unplug Coding นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรม Unplug Coding ก็คือการเขียนโค้ดโดยไม่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ แต่เราต้องมีการกำหนดคำสั่งขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราจะทำอะไร สัญลักษณ์ก็จะแทนคำสั่งต่างๆ อย่างเช่น สัญลักษณ์ขยับซ้าย เราก็จะใช้ลูกศรชี้ไปทางซ้าย ขยับขวาเราก็จะใช้ลูกศรชี้ไปทางขวา การเลื่อนขึ้นก็จะใช้ลูกศรชี้ขึ้นไปด้านบน และสัญลักษณ์เลื่อนลงก็จะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงด้านล่างนะคะ และสีดำ ช่องสีดำจะเป็นการแรงเงา เราก็จะใช้วงกลมนะคะ จากโจทย์นะคะ นักเรียนสังเกตดูช่องดาวก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของโปรแกรม ช่องที่เราจะต้องทำแรงเงาก็คือช่องที่เป็นสีดำ ในโจทย์นะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินให้ครบทุกช่องนะคะ ในการเขียนโค้ดนั้นนักเรียนอาจจะมีวิธี หรือว่าคำตอบในการเขียนโค้ดที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายวิธี อาจจะเริ่มต้นไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเดินลง บางคนอาจจะเดินไปทางขวาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ การเขียนโค้ดของแต่ละบุคคลค่ะ อันนี้คุณครูขอเริ่มต้นนะคะ ให้ หนึ่งช่อง หนึ่งคำสั่งนะคะ สัญลักษณ์หนึ่งจะแทนได้หนึ่งคำสั่งนะคะ คุณครูขอใช้สัญลักษณ์แรกก็คือขยับไปทางด้านขวา หนึ่งช่องนะคะ โดยเราจะเขียนสัญลักษณ์ไปในช่องสร้างคำสั่งหนึ่งครั้ง อ่า แล้วเราก็ขยับดาวไปตามนะคะ สัญลักษณ์ใส่สัญลักษณ์เสร็จ อ่า คราวนี้เราจะเลื่อน ไปขยับขวา อีกหนึ่งครั้งไปช่องที่สาม จากนั้นสังเกตไหมคะว่าช่องที่สามเกิดเป็นสีดำก็คือต้องมีการแรงเงา เพราะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ต่อไปก็คือสัญลักษณ์แรงเงานะคะ ก็คือวงกลม จากนั้นคุณครูก็จะเดินลง หนึ่งช่องนะคะ เดินลงหนึ่งช่องเราก็จะใช้สัญลักษณ์เลื่อนลงมาบรรทัดโค้ดที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เดินลง จากนั้นเราก็จะเดินขยับไปทางขวา เลื่อนดาวไปทางขวานะคะ จากนั้นสังเกตว่าช่องจะเป็นสีดำต้องอย่าลืมใส่สัญลักษณ์แรงเงา เมื่อแรงเงาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโค้ดบรรทัดที่สาม ก็คือเดินลง เดินลงเสร็จแล้ว จากนั้นใส่สัญลักษณ์เลื่อนลงนะคะ จากนั้นขยับขวาก็ใส่สัญลักษณ์ขยับขวาไปช่องสีดำ เห็นไหมคะ ก็ใส่สัญลักษณ์แรงเงา นี่ก็เป็นการจบโปรแกรมในการเขียนโค้ดแบบ unplug ได้แล้วหนึ่งโจทย์ในตัวอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีวิธีการเขียนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จุดเริ่มต้นเหมือนกัน แต่จุดสิ้นสุดหรือว่าการสร้างคำสั่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ขอให้คำตอบนะคะ ถูกต้องค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ